ไปดูอีกหนึ่งภารกิจกันบ้างนะครับกับผู้ตรวจการระดับกระทรวงครับลงพื้นที่ดูผลงานการพัฒนาคลองแม่ข่าที่สามารถพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวคลองสวยน้ำใสไหลดีชุมชนมีสุขครับ วันนี้นายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะผู้ตรวจราชการโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ตรวจราชการระดับกระทรวงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยนายพีระทองโพหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนายพิคเนตตะปวงและนางทัศนีผลชานิโกผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและสำนักงานกพเข้ารับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานส่งเสริมการท่องเที่ยวคลองแม่ข่าในการพัฒนาคลองแม่ข่าที่ประสบปัญหาบุกรุกพื้นที่และเกิดน้ำเน่าเสียให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่
โดยภายหลังรับฟังบรรยายสรุปนะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่คลองแม่ข่าที่ได้ถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชนท้องที่ได้ประสานความร่วมมือในการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม รวมไปถึงการปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ดีขึ้น ลดการเน่าเสียของน้ำลงค่ะ จนกลายเป็นคลองสวยน้ำใสไหลดีชุมชนมีสุข
รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับกล่าวว่าทางคณะผู้ตรวจราชการได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้เป็นการเข้ารับทราบปัญหาของพื้นที่ในการวิเคราะห์สภาพปัญหาหลายด้านนะครับทั้งเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การแก้ปัญหาคลองแม่ข่าซึ่งต้องประสานความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะครับในการนำความรู้แนวคิดมาตั้งเป็นโจทย์แล้วก็รวมกันเพื่อแก้ปัญหานะครับไปฟังเสียงของท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกันหน่อยครับ
วัตถุประสงค์ของการตรวจราชการแบบบูรณาการเนี่ย ในปัญหาบางเรื่องเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการทำงานร่วมกันหลายๆหน่วยงาน หลักสูตรเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะให้ ทุกส่วนทุกภาคที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยอาศัยผ่านการตรวจราชการเนี่ยนะครับมาทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน ที่ได้รับปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องต่างเนี่ยนะครับปัญหาต่างก็จะได้คลี่คลายในอนาคตนะครับ
ที่เทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ นายพีระทองโพหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนางทัศนีผลชานิโก ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี และคณะค่ะได้ร่วมกันรับฟังการบรรยายสรุป การฟื้นฟู การแก้ไขปัญหาและการพัฒนาคลองแม่ข่า แลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่ โดยมีตัวแทนภาคีเครือข่ายและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่ได้บรรยายสรุปและนำคณะผู้ตรวจราชการเยี่ยมชมการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวคลองแม่ข่าในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
นายพีระกล่าวว่าสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้นำคณะผู้ตรวจราชการประจำกระทรวงต่างๆลงพื้นที่ศึกษาดูงานในพื้นที่คลองแม่ข่าควบคู่กับการตรวจราชการที่เข้าร่วมการอบรมฝึกทดลองตรวจราชการแบบบูรณาการนะครับโดยตั้งโจทย์ไว้ก็คือให้ช่วยกันคิดหาแนวทางการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าว่าจะทำอย่างไรให้คลองแม่ข่าที่เป็นแหล่งน้ำเน่าเสียให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ใสสะอาดและจะต้องใช้หน่วยงานใดบ้างเข้ามาดำเนินการนะครับซึ่งจะทำให้ได้ข้อเสนอแนะดีๆจากคณะผู้ตรวจราชการที่เข้าร่วมการศึกษาดูงานครั้งนี้ด้วยครับ
ซึ่งการพัฒนาคลองแม่ข่านะคะจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงาน สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการตรวจราชการแบบบูรณาการ ที่เห็นว่าปัญหาบางเรื่องไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยหน่วยงานเดียวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ ไปจนถึงการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งผู้ตรวจราชการที่เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะ ก็จะนำความรู้และประสบการณ์ในแต่ละหน้าที่มาช่วยกันระดมความคิดหาแนวทางที่ถูกต้อง เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั่นเองนะคะ
ครับเป็นการลงพื้นที่ของคณะผู้ตรวจราชการหลายกระทรวงมาพร้อมๆกัน
อืม ใช่แล้วค่ะ
นะแล้วก็มาดูปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับโดยตัวคลองแม่ข่าเนี่ยเป็นโรโมเดลอันนึงเลยที่ทางราชการเนี่ยได้ลงมาแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาจนกลับมาเป็นคลอง
อืม ค่ะ ใช่